ถือว่าสภาพสวยพร้อมใช้งานนะครับตัวครับ คิว ซี เดิมทุกจุดเลยนะครับท้ายยังไม่เคยแกะเปลี่ยนซีลกาวนะครับตัวนี้ก็แผ่นหลังคาโครงหลังคาลูกค้าเบิกใหม่ด้วยนะครับอายุการใช้งานนะครับ สองพันแปดร้อยหกสิบห้า ชั่วโมงไมล์ชั่วโมงความร้อนต่างๆขึ้นปกตินะฮะ น้ำไม่ดันไม่ฟอดนะครับ เครื่องไม่มีไอออกระบายนะครับเครื่องเดิมปั๊มเดิมนะครับ อ่า คิว ซี Mark อยู่เดิมครบนะครับครับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับวันนี้นะครับนัดมีรถคูโบต้านะครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ตัว ดี ที นะครับตัวนี้รถจดทะเบียนปี หกสิบ นะครับเล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนพร้อมนะครับคันนี้ต้องบอกกันเลยว่าสภาพรถเดิมมาตัวเปล่านะครับมาแค่ตัวรถแล้วก็หางสี่หางบุกเบิกรถถือว่าใช้งานในไร่แค่อย่างเดียวนะครับไถไร่แค่อย่างเดียวนะครับรถถือว่าใช้งานไม่เยอะเท่าไหร่ไม่เยอะมากนะครับตัวนี้นัดมาติดตั้งชุดใบดันหน้าให้ใหม่นะครับเป็นของค่ายนาซารถคันนี้สีเดิมนะครับยางเดิมยางสวยทั้งสี่เส้นนะครับเป็นยางคู่ตัวโอตานินะครับราคานะครับก็จะอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเล่มทะเบียนตัวนี้รอ สี่สิบห้า วันทำการรถถือว่าสภาพสวยห้องคลัตช์ตัวนี้นะครับ mark เดิมนะครับ mark เดิมนะครับ ลูกหมากนะครับ คิว ซี เดิมนะครับจากโรงงานนะครับราคาคุ้มๆเลยนะครับสภาพนี้นะครับ ห้องคลัตช์นะครับ มีรอยแกะน็อตแล้วเรียบร้อยนะครับห้องคลัตช์นะครับเปลี่ยนคลัตช์แล้วเรียบร้อยคลัตช์นิ่มไหมน้อยเมื่อกี้มาคลัตช์นิ่มเนาะใช้งานอยู่ที่ สองพันแปดร้อยหกสิบห้า ชั่วโมงการทำงาน นะครับ ตัวนี้อย่างที่บอกครับลูกค้านะครับต้องบอกกันเลยว่าลูกค้าซื้อรถตัวเปล่ามาจากศูนย์นะครับประวัตินะครับก็แกก็มาซื้อหลังคาใส่ใหม่นะครับหลังคาก็จะเป็นของ แอล สี่สิบห้า ซื้อหางนะครับเป็นหางบุกเบิกของ ซี เอ็ม ที ใส่นะครับเป็นหางสี่นะครับหางก็ยังสวยๆเต็มๆโค้งสวยๆเลยนะครับอันนี้นะครับดูชุดท้ายครับ อ่ะนะครับเดี๋ยววันนี้ให้ช่างน้อยนะครับทดสอบระบบการทำงานให้กับลูกค้า เอฟ ซี ทุกท่านได้ชมกันนะครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ครับเป็นรถเครื่องยนต์นะครับสี่สูบนะครับเป็นรถสองเพลา โฟร์ wheel ขับเคลื่อนสี่ล้อห้าสิบแรงม้าเป็นเครื่องยนต์แบบ Direct Injection ครับระบบเกียร์นะครับเป็นเกียร์ shuttle นะครับแปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยหลังนะครับเป็นรถรุ่นนิยมใช้นะครับอ่าลงไร่ก็ได้ไถนาก็ดีทำสวนก็ได้ครับตัดหญ้าก็ได้นะครับตัวนี้เป็นรุ่นขยายฐานล้อหลังได้ด้วยนะครับราคาแบบคุ้มๆเลยนะครับราคาคุ้มๆเลยนะครับใครได้ไปรับรองว่าไม่ผิดหวังครับใครที่จะเอาไปใช้งานนะครับ งานดันงานไถงานบุกเบิกนะครับตัวนี้นะครับเหมาะมากๆเครื่องเกียร์ดีระบบไฮดรอลิกสมบูรณ์นะครับตัวนี้ขายราคานี้นะครับรถไม่มีจุดรั่วจุดซึมนะครับถือว่าสภาพสวยพร้อมใช้งานนะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับมาพร้อมกับผานบุกเบิกนะครับของ ซี เอ็ม ที แล้วก็ชุดใบดันใหม่ของค่ายนาซานะครับ งานไถครับ ทีนี้มาชมงานดันนะครับ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับต่อรองราคาได้นะครับราคานี้จัดส่งให้ฟรีอีกสามร้อยกิโลเมตรแรกนะครับ นิ่มๆนะครับควันไม่ไหลท่อสูตรด้วยนะครับ ตัวนี้ท่อเสียงดังทุ้มๆหน่อยครับอ่าเสียงเพราะๆเลยครับ ตัวนี้อย่างอย่างที่เห็นเลยครับท้ายไม่เคยใช้นะครับเพลาพีดีโอไม่เคยปั่นนะครับ mark เดิมนะครับ คิว ซี เดิมทุกจุดเลยนะครับท้ายยังไม่เคยแกะเปลี่ยนซีลกาวนะครับตัวนี้ก็แผ่นหลังคาโครงหลังคาลูกค้าเบิกใหม่ด้วยนะครับตัวนี้ลูกค้าเบิกใหม่ด้วยนะครับ โอ้ลูกปืนล้อแน่นครับแต่ลูกหมากก็มีหลวมครับลูกหมากเดิมครับเป็นตามอายุการใช้งานนะครับ สองพันแปดร้อยหกสิบห้า ชั่วโมงไมล์ชั่วโมงความร้อนต่างๆขึ้นปกตินะฮะ น้ำไม่ดันไม่ฟอดนะครับ เครื่องไม่มีไอออกระบายนะครับเครื่องเดิมปั๊มเดิมนะครับ อ่า คิว ซี Mark อยู่เดิมครบนะครับ รถถือว่าสวยสภาพพร้อมใช้งานนะครับตัวนี้นะครับราคาถูกๆราคาย่อมเยาเลยครับรถสีเดิมนะครับตัวนี้ราคาเพียง สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเล่มทะเบียนนะครับเอกสารชุดโอนพร้อมนะครับ เอฟ ซี ท่านใดที่สนใจนะครับรถคันนี้นะครับสามารถออกผ่านเงินสดออกผ่านธกสได้นะครับเรางดผ่อนงดดาวนะครับไม่มีผ่อนไม่มีดาวนะครับก็จะมีออกผ่านสหกรณ์นะครับธกสแล้วก็ออกเงินสดนะครับตามเงื่อนไขนี้เท่านั้นนะครับใครที่สนใจมาลองขับมาทดลองขับได้ที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับร้านเราตั้งอยู่ในตัวอำเภอวังสามหมอครับจังหวัดอุดรธานีครับผมท้ายคลิปฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดปุ่มติดตามให้ด้วยครับขอบคุณครับ